แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ วันพรุ่งนี้เชื่อว่าจะเป็นวันหนึ่งแหละ
ครับ
ที่น้องๆหนูๆมีความสุข
แล้วก็โชคดี
แล้วก็ยิ้มออกแน่นอน
โชคดีพรุ่ง
ของขวัญเยอะแยะเลย
พรุ่ง พรุ่งนี้อากาศเปิด
ค่ะ
ผมยังกลัวอยู่เลยเอาถ้าถ้าเกิดเจอเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งแดงทั้งส้มทั้งกทมเนี่ยจะออกกันยังไงเนี่ย
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องแต่พรุ่งนี้เนี่ยเปิดทั้งประเทศอากาศเปิด
อืม
อืม
ดังนั้นวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถชวนลูกหลานไปเที่ยววันเด็กกันได้กิจกรรมเนี่ยมากมายเลยค่ะ
ฮะ
แน่นอนไฮไลท์ที่สุดก็น่าจะอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะทำเนียบรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านบอกเลยว่าเด็กๆมาที่นี่แล้วจะต้องมีความสุขแน่นอน แล้วสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้เจ้าหน้าที่เตรียมไว้พร้อมไว้เลยก็คือเรื่องของการตั้งเต็นท์การจัดซุ้มกิจกรรม ซึ่งมันจะมีทั้งจากของภาครัฐและของเอกชนด้วยนะคะ ใครไปทำเนียบรัฐบาลวันพรุ่งนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลยค่ะ ยาวๆกันไปจนถึงบ่ายสามโมงเลย ภายใต้ธีมงานของทำเนียบรัฐบาลว่าร่วมคิดร่วมสร้างร่วมวางอนาคต น้องๆจะได้เจอกับกิจกรรมมากมาย แล้วก็ได้เจอนี่ค่ะรถโมเดลแบบนี้สวยๆเลยนะคะ แล้วที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของทุกๆปีก็คือได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ไปตรวจดูความพร้อมของเก้าอี้นายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ท่านบอกว่าจัดเตรียมพร้อมไว้ไหม น้องๆมานั่งวันพรุ่งนี้จะเจอกับอะไรบ้าง และก็เตรียมให้น้องๆได้เยี่ยมชมตึกไทยคู่ฟ้าด้วย มีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและบูรพกษัตริย์ไทยณตึกภักดีบดินทร์ด้วย แล้วอีก กิจกรรมหนึ่งที่ ได้ ร่วมแน่นอนก็คือเรื่องของการอ่านข่าว
ตึกนารีสโมสรเนี่ยคือตึกที่เขาแถลงข่าวนะครับ
เออ
ตึกนี้สวยมากเป็นเรือนไม้ค่อมคลองอยู่ในทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ฮะ
ทุกตึกในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสวยหมดเลย และแต่ละตึกก็จะจัดกิจกรรมที่แตกต่างกันไปเลยไอ้อย่างตึกนารีสโมสรใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
เป็นตึกแถลงข่าวดังนั้นน้องๆจะได้เจอกับกิจกรรมในลักษณะการสวมบทบาทเป็นโฆษกรัฐบาลจิ๋ว
ครับ มีเวทีให้อ่านเลย
อ่า ค่ะ
นะครับ แต่ผมจากประสบการณ์โดยตรงนะฮะ ถ้าใครจะนั่งเก้าอี้นายกพาบุตรหลานไปเนี่ยเก้าอี้นายกเนี่ยเฉพาะคนที่เป็นนายกกับวันเด็กเท่านั้นนะที่จะได้นั่ง
ค่ะ
ต้องไปก่อนแปดโมงฮะแถวจะยาวมากฮะ
อ่า
แถวจะยาวมากฮะต้องไปก่อนแปดโมงฮะ
อ่าแต่ก็เปิดให้ทีแรกเนี่ยคือ แปดโมงตรงเลยนะคะ
ฮะ
ทีนี้ไฮไลท์มันน่าจะอยู่อีกที่หนึ่งก็คือเจ้าหมูเด้ง
ครับ
หมูเด้งโอ้โหชื่นชมกันมากถูกไหมคะ ดังนั้นก็ยกมันมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตามภาพเลยค่ะ มาจำลองเป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ทำเนียบรัฐบาลกัน ตุ๊กตาน้องหมูเด้งเนี่ยรับรองว่าถ่ายมุมไหนก็สวย ถ่ายมุมไหนก็น่ารักค่ะ เพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าของสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเลยนะคะ น้องๆชอบแน่นอนอืม
คือ ช่วงบ่ายเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็คือจะอ่าอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล แต่เช้าก็จะมีงานเปิดที่กระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผมอธิบายว่าไปตรงนี้คุ้มค่า มาทำเนียบรัฐบาลอ่ะไม่อิ่มใจไปกระทรวงศึกษา แล้วก็ไปกองบัญชาการทหารบก ของแจก ก็คือถ้าลูกฝันอยากจะเป็นทหารบกก็ไปที่กองบัญชาการทหารบก อยากเป็นครูก็ไปกระทรวงศึกษาธิการ ถ้าอยากเป็นนักการเมืองก็มาที่ทำเนียบรัฐบาล หรืออยากจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาก็นู่นเลยฮะ สัปปยะสภาสถาน
ค่ะ
ที่ทำการของวุฒิสภาและผู้แทนราษฎร
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ท่านจะพาลูกๆไปร่วมงานวันเด็กด้วยนะคะช่วงเช้าท่านก็จะไปที่กระทรวงศึกษาธิการก่อน
ฮะ
จากนั้นก็จะเข้าที่ทำเนียบรัฐบาลล่ะค่ะ นอกจากที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วที่น่าจะคึกคักก็น่าจะเป็นกองทัพเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ
อย่างกองทัพอากาศเองเนี่ยนะคะเขาก็เชิญชวนน้องๆเลยร่วมชมสมรรถนะของเครื่องบินทั้ง เอฟ สิบหก Gripen และ เอ ที หก มีการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารและกิจกรรมต่างๆมากมายเลยสำหรับกองทัพอากาศนะคะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามเลยค่ะร่วมได้ทั้งที่กรุงเทพมหานครก็ฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบิน หก และก็ในต่างจังหวัดก็กองบินต่างๆทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับจะได้เห็นฝูงบินแล้วก็ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับก็จะมีเครื่องบินมาให้สัมผัสเลยอันนี้สำหรับสร้างแรงบันดาลใจพาลูกไปอยากเป็นนักบินก็ไปกองทัพอากาศ
กองทัพบกบ้างค่ะจัดกิจกรรมงานวันเด็กนะคะก็ที่กองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอกค่ะการแสดงเนี่ยมากมายเลยนะคะทั้งตีกลองชุด ยิมนาสติกแดนกระโดดเชือกการแสดงดนตรีต่างๆนะคะส่วนกองทัพเรือไฮไลท์น่าจะอยู่ที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะเพราะว่านี่คือเรือที่เป็นเรือบรรทุกอากาศยานขนาดใหญ่ที่สุดแห่งราชนาวีไทยเลยค่ะก็จะจอดเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็ยังมีเปิดให้ชมเรือหลวงสิมิลานด้วยซึ่งก็เป็นเรือส่งกำลังบำรุงขนาดใหญ่และเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นเรือกริฟเฟนที่ทรงแสนยานุภาพเลยค่ะ
ครับ ครับกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีก็จัดงานวันเด็กนะครับธีมเล่นสนุกมีวินัยใส่ใจรับผิดชอบสังคมฮะแปดนาฬิกาฮะกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์
ค่ะหลายๆที่นะคะไปร่วมกันได้นะคะกับกิจกรรมวันเด็กนะคะวันพรุ่งนี้และขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเด็กปีนี้นะคะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องดังหลังข่าวดิฉันชาดาสมบูรณ์ผลคุณอิทธิพันธ์บัวทองรวมไปถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ